สวัสดีครับพี่สุริยา พี่สุริยานี่เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ
ครับ
ขยะ
ครับ
ของสสสเนาะ
ครับ
โอเคครับ ที่เราเห็นอยู่นี่คือบ่อขยะนะครับ ที่เป็นที่ทิ้งขยะของชาวบ้านกะเหรี่ยงขุนนกกก
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เอ่อบ่อนี้ขุดมานานหรือยังพี่สุริยา
นานแล้วครับ
ประมาณสักกี่เดือนแล้วหรือกี่ปีละ
ประมาณเดือนแปดครับ
ประมาณเดือนแปดก็คือตอนเริ่มโครงการใช่ไหม
ครับผม
ที่ที่บ่อนี้มาขุดกันใช่ไหม
ครับ
อันนี้เป็นบ่อที่ทิ้งขยะรวมของชาวบ้านเลยใช่ไหม
ครับผม
ครับ แล้วปกติใครเป็นคนเอามาทิ้งขยะเนี่ย
ก็ชาวบ้านครับ
ชาวบ้านใช่ไหม
ครับผม
คือเหมือนกับว่าทุกคนเอามาทิ้ง คือทุกคนรู้ด้วยกันแล้วว่าต่อไปนี้ก็คือถ้าทิ้งขยะต้องมาทิ้งที่นี่
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคแล้วแล้วปกติแล้วเนี่ยมีรถของชุมชนเอามาทิ้งบ้างไหมเหมือนกับว่าแบบรถที่ว่ารวมกันมา หรือว่าต่างคนต่างเอามาทิ้งเอา
อ๋อ อ๋อต่างคนต่างมาครับ
ต่างคนต่างเอามาทิ้งเอง
อ๋อ เอามาเอามาขี่มอเตอร์ไซค์ก็
ก็เอามาทิ้งที่ใช่ไหมตรงนี้ห่างจากหมู่บ้านไกลไหมประมาณสักกิโล
ไม่ถึงโลครับประมาณห้าร้อยเมตร
ประมาณห้าร้อยเมตร ใช่ไหมโอเค